ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง สาวประพรรษา แย้มเนตร รหัส ID 1540204664 เลขที่ 49 ค่ะ วันนี้จะมาสรุป Mind Mapping บทที่ 10 นะคะ เรื่องอิทธิพลของครอบครัวต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ อิทธิพลของครอบครัวต่อพฤติกรรมผู้บริโภค เราจะมาดูความหมายกันก่อนนะคะ ความหมายก็คือ ครอบครัวหมายถึง ครอบครัวหมายถึง หน่วยทางสังคม ที่มีสมาชิกตั้งแต่2คนขึ้นไป ตั้งแต่2คนขึ้นไป ที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ที่อาศัยอยู่รวมกัน โดยมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ส่วนทีนี้มาดู2นะคะ ก็คือครัวเรือนนะคะ ครัวเรือนก็คือหมายถึง ครัวเรือนก็หมายถึง หน่วยการที่อยู่อาศัยนะคะ หน่วยที่อยู่อาศัย โดยอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยคนเดียว หรือตั้งแต่2คนขึ้นไป ทีนี้จะมาดูถึงประเภทบ้างนะคะ ประเภทของครอบครัวจะมี2ประเภทนะคะ แบ่งออกมาเป็น1คือครอบครัวต้นนะคะ คือครอบครัวที่ มีสมาชิกตั้งแต่เกิด 2ก็คือครอบครัวเดี่ยวนะคะ ครอบครัวเดี่ยวก็คือ ครอบครัวที่มีปู่ย่าตายายนะคะ ทีนี้จะมาดูถึง กลยุทธ์ขจัดความขัดแย้งของครอบครัวนะคะ ก็คือ 1 แสดงความเป็นผู้เชี่ยวชาญ 2 ก็คือใช้เหตุผลนะคะ 3 ก็คือ อ้างความเหมาะสม อ้างความเหมาะสม ชอบธรรม 4 ใช้การต่อรอง 5 ให้รางวัล 6 อารมณ์ และ 7 สร้างความประทับใจ ทีนี้จะมาดูลักษณะการตัดสินใจของครอบครัวบ้างนะคะ ก็คือแยกมาเป็น 1 การตัดสินใจ ที่มีสามีนำ 2 ก็คือการตัดสินใจโดยที่ภรรยานำ 3 ก็คือการตัดสินใจแบบอิสระ และ 4 คือการตัดสินใจ รวมกันนะคะ การตัดสินใจ ร่วมกัน ทีนี้จะมาดูหัวข้อสุดท้ายก็คือวัฏจักรของครอบครัวนะคะ มีทั้งหมด 8 ขั้นนะคะ 1 ก็คือคนโสด 2 ก็คือ คู่แต่งงานใหม่ 3 ก็คือครอบครัวที่มีลูกเล็ก อายุต่ำกว่า 6 ปี 4 ก็คือ ครอบครัวที่มีลูกตั้งแต่ 6 ถึง 12 6 ถึง 12 5 ครอบครัวที่เป็นวัยรุ่น ครอบครัวที่มีลูก เป็นวัยรุ่น 6 ครอบครัวลูกแยกออกไป 7 ครอบครัว เกษียณอายุ และ 8 ครอบครัว คนชราเดียวดาย ค่ะ นี่ก็คือการสรุป Mind Mapping บทที่ 10 เรื่องอิทธิพลของครอบครัวต่อพฤติกรรมผู้บริโภคที่ได้เรียนไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ